หมู่บ้านทาคายามะจังหวัดนางาโนะชนบทในทิวเขานี้มีชายผู้หนึ่งตั้งอกตั้งใจทำเครื่องเรือนอยู่คนเดียวทั้ง 365 วันใน1 ปี ใครๆตั้งฉายาให้เขาว่าช่างเส้นโค้ง
ร่างกายของมนุษย์น่ะไม่มีส่วนไหนแบนราบเหมือนกระดาษ เพราะฉะนั้นต้องทำเครื่องเรือนให้เป็นเส้นโค้งเหมาะกับสรีระของผู้ใช้ครับ
บางครั้งเขาทำเก้าอี้โค้งอ่อนช้อยรับกับส่วนโค้งเว้าของร่างคนพอดี บางครั้งก็หยิบเอาความงามของสิ่งต่างๆรอบตัวมาทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่น เส้นโค้งงามดังภาพวาดคือเอกลักษณ์ในเครื่องเรือนของมารุยามะ
งานถนัดของเขาก็คือเส้นโค้งอันประณีต แม้แต่ไม้เล็กๆแต่ละท่อน เขาก็ลงมือกลึงเกลาเองอย่างละเอียดละออ จนมันกลมเกลี้ยงไร้ที่ติ
โอ้โห กลมเด็กสุดยอดอย่างกับหลอดไฟแน่
ใช่แล้วล่ะครับ เพราะผมตั้งใจทำให้มันเนียนมือ
โอ้ยสุดยอดจริงๆ
ภาพเก้าอี้ของเขาคือเส้นโค้งอ่อนช้อยในสไตล์โมเดิร์น เขาเลือกใช้ไม้ซากุระซึ่งตัดให้เป็นเส้นโค้งได้ง่ายเพราะเก้าอี้ต้องสัมผัสกับร่างกายคนโดยตรง จึงต้องเน้นผิวสัมผัสซึ่งให้ความสบาย มารุยามะคิดและทำงานลึกซึ้งถึงเพียงนั้น มารุยามะคิดแบบนี้จึงต้องทำเองให้ได้อย่างใจ ยังคงขมักเขม้นทำงานของเขาอย่างจริงจัง และนี่คือชิ้นงานก่อนที่จะผ่านการสร้างสรรค์ของคุณมารุยามะ และผลงานที่ออกมาก็ช่างสวยงามประกอบไปด้วยเส้นโค้งอันประณีตจริงๆ ผลงานอันสร้างสรรค์ของคุณมารุยามะ ทำเหมือนจะเตรียมไว้รอคนรัก ที่สักวันหนึ่งคงจะได้พบกัน จึงบรรจุความรักลงไปในชิ้นงานของเขาอย่างเต็มเปี่ยมจริงๆ
นี่เป็น high stool ที่สร้างสรรค์จากเส้นโค้งอันประณีตรับกับส่วนโค้งของร่างกายพอดีความเป็นโมเดิร์นแสดงออกโดยการทำตามใจตัวเองเพื่อเอาไว้ใช้เองเท่านั้น
เขาเลือกใช้ไม้ ที่มีเส้นโค้งอยู่แล้วตามธรรมชาติของต้นเชสนัท ตรงตาไม้ที่ยื่นออกมาจุดหนึ่งเขาใช้เชิงชั่งดัดแปลงเล็กน้อยไม้สองแผ่นก็รวมตัวกันได้ ความงามซึ่งธรรมชาติสลักสลาวเอาไว้ยังเปี่ยมล้นอยู่ในโต๊ะตู้นี้ และเครื่องมือที่ใช้จัดการมันต่อไปก็คือแก๊ส burner
เผาผิวหน้ามันเพื่อให้แข็งขึ้น ส่วนที่กลายเป็นคาร์บอนจะทำให้มันทนน้ำได้ดีขึ้น วิธีดัดแปลงแบบนี้ก็มีนะครับ
เผาผิวหน้าไม้จนไหม้เพื่อเพิ่มความทนน้ำได้มากขึ้น นี่ก็เป็นเทคนิคที่มารุยามะสร้างสรรค์ขึ้น กระดานหน้าโต๊ะซึ่งมีเส้นโค้งตามธรรมชาติ ถูกนำมาติดกับไม้ที่ถูกขัดอย่างบรรจงเป็นขาโต๊ะ สำเร็จเป็นโต๊ะที่ประกอบด้วยเส้นโค้งมีสไตล์ไม่ซ้ำแบบใคร
เส้นโค้งอันงดงามของไม้ธรรมชาติซึ่งเกิดขึ้นเองโดยบังเอิญ ถูกนำมาขับเน้นให้รู้สึกถึงสุนทรีของธรรมชาติกลายเป็นโต๊ะที่อุดมด้วยศิลปะการออกแบบ
ตั้งแต่เริ่มช่วงชิงแชมป์จนถึงบัดนี้ 20 ชั่วโมง เป็นโค้งสุดท้ายมารุยามะกำลังทำชั้นวางของ มารุยามะเร่งมือทำที่สุดท้ายให้เสร็จสมบูรณ์
เกียรติให้พิจารณาเยอะแยะเชียวครับกรรมการครับ
เวลานั่งตามปกติรู้สึกเก้าอี้ขนาดนี้มันสูงไปหน่อยนะผมว่า
นั่นน่ะสิคะ
โอ้ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
แต่ถ้านั่งดื่มอะไรกันแล้วก็กำลังสบายพอดีเชียวล่ะครับ
เห็นด้วยครับ
เหมาะจะดื่มไวน์นะคะเนี่ย
แหม ช่างคิดดีนะครับ
ผลงานของมารุยามะ พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ จะพบเฟอร์นิเจอร์สำหรับสองคนรออยู่ ชวนให้รู้สึกว่าที่นี่อบอวลไปด้วยบรรยากาศที่สองคนจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างสุขสงบ
โต๊ะอยู่ใกล้รูปทรงของมันใช้เป็นเรื่องชวนคุยได้ส่วนเก้าอี้เหมาะสำหรับดื่มไปคุยไป จุดนี้ต้องชมว่าเขาทำได้ดีนะ
ใครๆบอกว่าเป็นดีไซน์แบบ modern ใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็เข้าท่าดีเหมือนกัน
ว่าไงครับอ๋อครับครับ
นี่เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆตะกี้นี่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
อ๋อใช่แล้วครับเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
โอ้ภายใน30 ชั่วโมงเหรอ
ใช่ครับ
หมายทำได้งามขนาดนี้มันเป็นเรื่องยากมากทีเดียวนะ
นั่นสิครับ สิ่งที่ล้ำเลิศก็คือชั้นวางของโค้งงามอรชรที่ทำจากไม้ซากุระ เป็นที่พิเศษสำหรับวางแก้วใบโปรด การเอาแก้วมาวางตรงนี้เพื่อให้ห้องสว่างขึ้นและชวนให้นึกถึงวันที่ซากุระโปรยปรายตามสายลม ความงามตาของเส้นโค้งผสานกับสัมผัสเนียนมือสบายตัวแนวคิดในงานของมารุยามะได้มารวมอยู่ที่นี่ทั้งหมด